ไปเด้อค่ะเด้อเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับผม
ก็บ่เช้าปานใดพอกระเทือนนี่ล่ะ <laughs> ค่ะ
เช้าพอกระเทินครับ <chuckles> เช้าพอดับพอดี
ค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดก็มีผู้โชคดีได้เลขสามตัวนำปู่เนาะค่ะ
ครับผม
เออผู้โชคดีก็บ่ไกลบ่ไกลนะคะได้เทศต้นมะขามมาถวายปู่อยู่
ครับ
<laughs> พอหอมปากหอมคออยู่แม่นบ่
มันแล้งหมากมันบ่ดกปานใด
จ้ะ
เออ <laughs> หมากบ่ดกปานใดเดี๋ยววันที่หนึ่ง
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
ปู่การันตีไว้อยู่เด้วันที่หนึ่งเนี่ยอืมมื้อนี้
ครับ
เอฟ ซี มาสองสามคนแล้วเนาะค่ะสองสามกลุ่ม ปู่ก็สัญญาใจใต้ต้นมะขามคือเก่าค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือของเกแตงโม
ครับ เพิ่นมีโชคมีหมาน
ค่ะเพิ่นโชคมาโชคมาบ่โชคมาธรรมดาเด้
สามตัว
เออถือสามตัวมันคือกล้าถือแม่ครูอะ <laughs>
เออครับ สามตัวแตกกันเนาะครับเนาะ
เออแต่แม่ครูซื้อสองตัวยังบ่ถือแสดงว่าโชค
ตัวใดครับนี่ ตัวใด สามตัวนี่
ตัวใดก่อนเกแตง
ห้า อั่น ห้าสองเก้า นี่ล่ะค่ะ ที่ปู่บอกว่าอิหยัง
ห้า
เมื่อคืนนี้น่ะ ยิ้ม
โอ้ว่าปู่ไปยืนอยู่บ้านเลขที่สองห้า
โอ้ สองห้าโอ
ค่ะ
ไอ้ว่าเลข้ตีว่าปู่เป็นเก้า
ครับ ปู
ค่ะ
เก้าสองห้าห้าสอง
เป็นเก้า ครับโอ
ค่ะก็ได้
เก้า
้ทางช่องก็เขียนเลยครับ
ได้นำกันล่ะค่ะกับนางกองกอยก็ได้ค่ะ
อืม
ครับ นี่เก้าสอง เก้าห้าสองนี่ครับ
โอ
เออ ค้รับผม
นี่ล่ะเก้าห้าสองเก้าสองห้านี่เนาะที่
ครับสองห้านี่ครับ เออ
ค่ะ
ลงไว้
ครับเออตัวแตก
เพิ่นได้สามตัวนี่ล่ะค่ะ
ครับผม
เออเจ๊แตงโมก็เพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซื้อพอหอมปากหอมคอหมู่สองหมื่นสามหมื่นนี่ล่ะ
พอตื่นขึ้นมาเพิ่นนั่น
ค่ะ
<laughs> คือปู่ว่า
ยิ้มปุยิ้มปุ้ยมันถือเลขสามตัว
ว่าเป็นหยังคือยิ้มดีแท้ว่าติ
ครับเออ ครับผม
เพิ่นยิ้มเพิ่นอมยิ้มแต่มื้อเช้า <laughs> บ่ได้แท้เพิ่นถูกเพิ่นโชคหมานไอ้วันก็ได้เรื่อยค่ะเลขสามตัวแต่แม่ครูบ่ทันเจอเนาะค่ะแม่ครูก็แสดงว่าให้เป็นแนวทางเนาะค่ะก็เลยบ่ได้นำหมู่บ่รึจั่งใดปู่ให้ได้เด้องวดสิมาเนี่ย
อืม ครับ ครับผม เออหมู่บ้านนี่ปู่ก็ให้แนวทางบ่หลายตัวเดะครับนี่ก็เก้าสองห้า
เออ
ห้าสองสองห้า
อืม
ส่ำนี้แหมครับ
อืม
ครับ ก็ห้าศูนย์สอง ส่ำนี้แหมครับ วนไปวนมา
มันก็บ่หลายแม่นบ่อืม
บ่หลายครับ ครับแนวทางหมู่บ้าน
นี่ล่ะให้ เอฟ ซี ติดตามเด้อค่ะเด้อสำหรับคนผู้ที่เล่นรายวันเนาะค่ะหรือว่าอาหารเช้าอาหารแลงอาหารเที่ยงจั่งซี้น่ะค่ะก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับ
คำปากคำเว้าคำจาปู่ค่ะทุกคลิปมีความหมายเนาะค่ะ
ครับ
ทุกคลิปมีความหมายเพราะว่าก็ได้สะสมบุญสร้างไปเรื่อยๆคือแม่เตียงเพิ่นก็มาบ่หั้นคุณแม่หนูเตียงเนาะค่ะ
ครับ ครับ กับ อั่น คุณแม่หยังครับอีกท่านหนึ่ง
อืม คุณแม่หนูเตียงกับคุณแม่อิหยังน้อเพิ่นเอาพวงมาลัยมาเก้าสิบเก้าเพิ่น
เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิเซาเลี้ยงควายแล้วล่ะว่าซั้นว่า
<laughs> เป็นจั่งใดคือ
มันยากคร้านเกี่ยวหญ้าซั้นว่า มานั่งกดโทรศัพท์นำปู่แหล้ว ค่อย ค่อย <laughs> ไคซั้นว่า
มันมันผันโชคอยู่เด้ว่าติ
เพิ่นว่าโชคหมานว่าซั้นว่า อา เอามื้อละสี่ห้าร้อยก็ยังไคซั้นว่าเออ
เออก็ยังดีแต่ว่าเพิ่นก็บ่ซื้อเกินตัวเนาะค่ะเพิ่นซื้อพออยู่ได้
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะ
พออยู่ได้ไปเป็นคือคุณแม่หนูเตียงเพิ่นมาว่าหั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้โชคนำปู่เรื่อยๆถึงว่าบ่ได้บ่ได้หลายเลาว่าได้งวดละแสนสองแสนนี่เราได้ทุกงวด
ครับผม ครับ
มันก็ถือว่าดีเราอย่าไปเล่นเกินตัวเลาก็ยังเว้าอยู่
ครับผม
แต่ว่าแม่เลาแม่บ่ทุ่มปานนั้นเดะเลาว่าบ่แม่นว่าบ่ได้นำปู่ได้ได้แต่ว่าแม่แม่ก็บ่ได้มาทานหมดเลาว่า
ครับ
แม่ก็แบ่งมาทานนำปู่นำทานวัดนั้นวัดนี้แบ่งอยู่แบ่งกินแบ่งใช้แบ่งทานเลาว่า
ครับผม
แม่ได้มาตลอดเลาว่า
อืม
ว่าหั้นเลาก็มาถวายเนาะค่ะ
ครับผม
ปู่ก็ให้โชคให้หมานเพิ่นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจั่งใดนิมนต์ปู่แล้วปู่สิเว้าว่าจั่งใดเนาะค่ะ จั่งรอติดตาม เพราะว่าทุกคลิปมีความหมายนะคะ
ครับผม
ฟังดี ๆ ครับเนาะ
เออให้ฟังดีดีให้ติดตามทางช่องเนาะค่ะ
มีรางวัลทุกช็อตพู้นล่ะครับ
แม่นครับ
อืมสิเป็นช่องยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย แหล่พารวยแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ณัชชาพาโชคเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ พินิจพิจารณากับเสี่ยเอกพารวยก็กดติดตาม กดไลก์กดแชร์ให้เพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่ามันสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดเนาะค่ะ แล้วก็ตัวเลขทุกตัวหรือว่าคำเว้าคำจาปู่เราพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เราก็อย่าซื้อเกินตัวซื้อเท่าที่เราพอซื้อได้ให้ว่ากันไว้นำเนาะค่ะ กันผิดพลาดไว้นำบ่แม่นว่าเราสิซื้อจนหมดเจ้าของเนาะค่ะ แล้วก็มาโทษปู่ทีหลังก็บ่แม่นเนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีมันก็ของเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะค่ะ
ครับ
คือกันกับหมอดูล่ะห่าคิ้วห่าบ่เนาะค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่จังหวะเราก็พินิจพิจารณาสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากไปร่วมบุญนำที่วัดปู่เททองไปได้เนาะค่ะ ช่วงเช้าก็สิมีการแห่ต้นผ้าป่าแล้วก็รำถวายคือเก่ามีโปรยทาน แล้วก็มีโรงทานเนาะค่ะ โรงทานมื้อนั้นก็บ่มีเฉาก๊วยนำติ
จ้า
เพราะว่าสั่งเพิ่นไว้แต่โดนแล้ว
ครับ
จนลืมข้าว
ไม่เพิ่นลืมแล้วครับ เพิ่นบ่ติดต่อมา ก็นี่ก็อย่าคาดหวังหลายครับ
แต่ว่าแม่ครูก็
เออ
เว้าเพิ่นไว้แล้วเนาะค่ะ เหมาเพิ่นไว้แล้วเฉาก๊วย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าหั้นเพิ่นมาก็คือได้เพิ่นบ่มาก็คือบ่เห็น <laughs> เพราะเพิ่นบ่ติดต่อมาอีกเนาะค่ะ
ครับ ครับผม ครับเพิ่นบ่ติดต่อก็บ่รู้คือกันครับผม เพราะว่า
ค่ะ อันนี้ก็เว้ากันไว้ เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มมาหามีผู้อยากเฮ็ดโรงทานเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ครับผม ครับผม
แม่ครูก็เลยรับปากเพิ่นไว้ว่าวันที่สามสิบเอ็ดไปเด้อ คันไปก็มันก็สิอาจสิมีหลายเจ้าอยู่เนาะ น้ำน้ำคุณแม่เลาก็สิมาคือเก่าแต่หนองคายแม่นบ่
ครับ ครับ มาคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นบ่ขาดดอก
ค่ะ หนองคาย แต่ว่าปลาทูนี่ เดี๋ยวอาจสิมีแจกก็เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เบิ่งสถานการณ์ก่อน สำหรับงวดนี้แม่ครูเว้ากับปู่ว่าคันมีโชคมีหมานก็สิไปทำบุญเก้าวัด
โอ
เนาะค่ะ
้
ค่ะ
เสริมสร้างบารมี
ครับ
ขององค์ปู่เราเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะปู่เพิ่นก็เว้าไว้แล้ว แต่ว่าสิเป็นจั่งใด เอ้า มื้อนี้ลองนิมนต์ปู่ลองเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าใกล้มื้อแล้วค่ะ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เนาะค่ะเนาะ
เหลืออีกห้ามื้อครับ
อืม เหลือสี่มื้อ มื้อที่ห้าก็แม่นเนาะค่ะ
สี่มื้อครับ
ใกล้แล้วล่ะ แต่ว่าอย่าลืมสั่งบายศรี อืม สั่งบายศรีให้ปู่นำ
ในวัด
อืม มื้อ
ขอบคุณผู้ชม
มื้อวันที่สามสิบเอ็ด สองคู่ล่ะ พุทธัสสะสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นะโมโตจินะบาปูตาปุญปุญปูบุญปุญเจทีจะทางจะบาตัวสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยสุขจงมาดลบันดาลนะปู่เด้อมื้อนี้ มีปู่แก่ ตาไก่ผู้ฮู้แก่งตาทิพย์ช่วยลูกให้เลี้ยงยากให้แม่นเด้อปู่เด้อแม่เจ้าว่าปู่เจ้าว่าสิไปสู่หาวันลูกบ่ว่าบ่ว่า
เออ มาอือนางนักเนาะอืมแต่งขันห้ามมาคารวะ
ครับผม
มือมองปู่ตาปู่คือพระข้าวปู่พุ่มปู่บุญปุ่มเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าท้องเออชิงทักทิศเออมาดูแลลูกร้านบ้านเมืองให้ดูชุมกินเดือดอีนั่งราว่าเออผู้หูแก้วตาไก่ผู้หูแก้วตาคือตรงนี้ระเม็ดเออวันนี้พอให้ถามปวดตรงเราเด้อว่าสัตว์อีนั่งราว่าอืมให้ลูกร้านชาวโลกได้พบเพียงหนึ่งชิ้นทุกผู้ทุกคนคือมือใจเครื่องใหม่ชื่อตรงเนาะเออจะคือจะถางว่าถางอ้างรับรู้รับรู้ท้าวเวสสุวรรณก็รับรู้อืมรับรู้เมื่อเราละเออเบาเท่านี้พ่อก็เข้าใจแล้วลูกเด้อ
ครับผม
พ่อบ่ได้รำไรได้
ครับ
พ่อเข้าใจง่ายได้พ่อเป็นคนเข้าใจอะไรได้ง่ายๆอืมบ่เป็นคนเข้าใจง่ายนะลูกนะอืมพูดแล้วเออบ่แม่นทะลุหูถ่ายออกหูขวานะอืมผู้บางคนพอแม่ช้อนบ่ได้เนาะ
ครับผม
เออเข้าหูถ่ายออกหูขวามาอีนั่งหลังอ่อนเคยมีลูกบ่
มีค่ะปู่
นั่งล่ะผู้ละคนก็ช้อนลูกช้อนเต่าบ่ได้เนาะเออก็เป็นทุกข์เป็นกรรมเป็นเวรอืมขั้นเฮาบ่ปล่อยบ่ว่างอืมบ่ปล่อยไปตามกฎแห่งกรรมเขาก็เป็นทุกข์คือลูกเฮาทำความผิดแม่นบ่อีนั่งหลังอ่อนอืม
เจ้าค่ะปู่
เออถือตำรวจตำราจับเออถือขายให้ขายหน้าขายบ้านขายเฮือนไปไทยเอาตลอดเวลาก็คือสิเป็นไปบ่ได้ข้าจังสันพ่อแม่ก็สิได้ไปยกกล่องขยะคุณแล้วแม่ว่าลูก
เจ้าค่ะปู่
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นอย่าตามใจลูกใจเต้าจนเกินไปแล้วลูกเด้อในเมื่อลูกเต้าเฮ็ดบ่ถือบ่ต้องอืมอภัยได้แต่ไม่ได้ช้ำชาติเข้าใจว่าอีนั่งหนักหน่อยอืม
ค่ะ
ข้างแล้วข้างเราเออเฮ็ดให้พ่อแม่จิบหายเออลูกเต้าบ่ดีเออกะสมควรคือพิจารณาได้ลูกอืมแม่นว่าเฮาสิตายเออมาตายแทนแม่แล้วลูกบ่ตายแทนได้ลูกก็ได้เนาะ
ครับผม
พ่อแม่ตายแทนลูกได้ลูกตายแทนพ่อแม่ก็บ่ได้นะอืมความเจ็บความปวดก็อยู่ที่พ่อที่แม่เฮ็ดนำลูกในเมื่อเฮาเฮ็ดแล้วในเมื่อลูกมันบ่ดีคือเออเฮาเสียมเฮาช้อนเออบอกหูถ่ายทะลุหูขวาทำเร็วทำรา เขาก็สมควรตัดได้นะลูกเนาะ
ครับ
สมควรตัดสมควรปล่อยวางเลยอีนั่งหนักหน่อยอย่าเก็บไปใช้ใจอย่าเก็บไปใช้อารมณ์เอออย่าเฮ็ดให้เจ้าของเป็นทุกข์คนเราเกิดมาอืมเพื่อเกิดมาสร้างบุญไม่ใช่มาสร้างกรรมต่อไป ให้สร้างบุญให้มืออยู่มือกินมือใจให้ครอบครัวอยู่เด่นเป็นทุกข์เอออย่าไปคิดอะไรฟุ้งซ่านในเมื่อ กฎแห่งกรรมอืมมันถือร่มโทษเขาเองเข้าใจวะ
ครับ
อืมในเมื่อลูกเต่ามันบ่ฟังความพ่อแม่เออกะปล่อยไปตามกฎแห่งกรรมทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นอะไรเพราะเขาเป็นคนทำเราไม่ได้ทำเขาเป็นคนทำเขาไม่เชื่อฟังพ่อแม่อืมเขาคิดไปเออรู้ทั้งรู้แต่ก็ทำอืมบ่หูจักคุณพ่อคุณแม่ ผู้เพิ่นยำเขามกผู้เพิ่นโจ๊กเขาปอด ในเมื่อไม่รู้บุญคุณอืม พ่อแม่สอนไม่ได้ครูบาอาจารย์สอนไม่ได้ ก็ต้องให้กฎแห่งกรรมสอนใช่ไหมอาจารย์แม่
ครับปู่
มันเป็นจังสันเด้อแหละกระบวนเรียนเขียนอ่านมาอยู่ได้
ครับ
พ่อหูจักศีลหูจักธรรมรู้ได้ไหมบ่จำเลย
ครับ ครับปู่
อืมมา เพราะฉะนั้น ให้หูจักบาปบุญคุณโทษแล้วลูกเด้อ
ครับ
อันไหนสมควรอันไหนไม่สมควรอันไหน นกไปเนื้อหัวเก่ากระมองเออเข้ากับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเอาแล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่าง มีกฎแห่งกรรม มีกฎของมันตายไปจะวาจานุ่มคือบาทเพิ่นบ่เขียนชื่อไว้แล้วลูกเด้อ
ครับ
ครับผม
เออเพิ่นแยกแยะตัวอืมตายไปจานุ่มคือบาทเออเอาหนังถือคุณน่ะหนังถือเรื่องบักในได้มาคือเราได้มากะ คือไปสูงหรือไปต่ำคุณนะอืมผู้ใดทำกรรมอีหยังไว้ต้องรับกรรมจากของนะลูกเด้อ
ครับผม
มันเป็นจังสันอืม เพราะฉะนั้นให้ลูกหลานจงสังวร ใจไว้เอออย่าพยองพ้องค้นอย่าหลงระเริงอืม ในรูปในทับในเสียง บางเทื่อบางที่ก็หลงตัวเองบางคนก็หลงไปหลงร้ายข้างไข่ไปเออคิดว่าเจ้าของสิตายว่าเป็นคิดว่าเกิดมาชาตินี้กูหาความสุขใส่เจ้าของ แต่ทำไมไม่หาส่วนบุญให้เจ้าเองด้วยล่ะลูก เพราะว่า เขาต้องทำบุญนำนะ ไม่ใช่ว่ากูจะหลงระเริงกูมีเงินมีคำคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ลืมทิ้ง เอองามทุกงามหนักจังมาคือเห็นพ่อคือเห็นแม่จังมากราบขอขมาราโทษลูกทิ้งไปแล้วทั่วทั้งมือใดบางคนก็ใช้เกินไป จนพ่อแม่ตายนี่จ้ามันเป็นจังสันนะ เออมาอ่อนว่อนมากราบขี่เท่าตรง เออมากราบ มากราบอีหยังเขาเออ
ก็คือ
หันหน้าแนวใช้กระดูกหันน่ะ
โอ้ โถครับ
โอ้
โถกระดูกปู่
ค่ะค่ะ
เออไปกราบธาตุอืมเออไปกราบก็คือได้เงินบ่ได้เงินแล้วพ่อแม่ก็ได้
ครับ ได้ยินบ่ล่ะ
เนาะ
ได้ยินบ่ปู่
เออเป็นเท่าเป็นทานไปแล้วนะผู้บางคนก็ได้เงินผู้บางคนก็บ่ได้เงินไปอ่อนว่อนอืม
ครับผม
เร็วได้ช่วงจังหวะเร็วได้เพิ่นปล่อยมานะ
อืม ครับ
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีกฎเข้าเป็นมนุษย์เท่ากับมีกฎมีกฎให้ตัวเองไงลูกให้มือกฎเกณฑ์ให้ตัวเองแล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้นลูกหลานจงสังวรใจเอออย่าพยองอืมอย่าพ้องขนในเมื่อว่ามีขนให้พ้องอืมเพราะฉะนั้นให้จำใช้ใจไว้อืมเกิดมาเป็นคนให้มีสติให้มีปัญญาให้มีบารมีทางพระสมบูรณ์ไปกระดูกเออมือหน่อยกินตามหน่อยท่านตามน้อยหอยน้ำค่ะบ้านว่าเป็นนังอย่าไปคืออีนังมากมายคือร้ายก็เป็นถูกคือน้ำลูกก็เป็นถูกแม่บ่
จ้ะปู่
ครับผม
เออขั้นบ่ปล่อยบ่ว่างอืมเฮากับปล่อยว่างการที่พ่อแม่อภัยทำเร็วทำเล่าเอออภัยเร็วอภัยอีกอภัยเร็วอภัยอีกขั้นพ่อแม่เออบ่มีกฎให้ลูกให้เต้าเออมีเฮียนมีทานเมื่อได้ยืม
ครับผม
หักลูกนะ
ครับ
อย่าลูกไปตื้อคุกตื้อตะร่างเออมือหน้าอยู่รอยไรอืมโอ้งวดนี่กูลูกกูตื้อคุกกูดื้อโตงนะลูกกูบ่เคยทนทุกข์ทรมานอืมก็ขายไปอีกห้าสิบไรมันบ่ลืม
อืม ครับผม
เออขายไปเรื่อยๆขายห้าสิบละเลี้ยงอีกห้าสิบไปบ่ายเรื่อยๆติดคุกอีกคือเก่าอืมเฮ็ดแต่แนวบ่ดีไหมเฮ็ดจังไดพ่อแม่กูก็อภัยให้คือเก่า
ครับ
ร้อยไร่ก็หมดเลยหมดร้อยไร่แล้วได้หรือว่า
ครับ
ไทยลูกไทยเต่าออกมาว่าถึงปั๊บเนื้อปั๊บตัวเป็นคนดีชั้นด่านเก่าก็คือเก่าเด้อบัดได้เธอดื้อ
ครับผม
บัดนี้ได้ขายเฮี้ยงเด้อบัดนี้พ่อแม่เออขายว่าทางใดไปจำไปจองไว้อืมขอบหักลูกแม่นบ่
ครับ
ขอบคิดน้ำลูกขอบย่านลูกลำบากตากต่ำย่านเขาตีเขาขาลูกแต่ของเออไปไทยออกมายังว่ามือยึดทำมืออีกอีกเอ้ย บ้านนี้พ่อแม่ได้ไปอยุตูต่อเราเมื่อเมื่อเทิงบ้านเมื่อเทิงเฮือนเมื่อเทิงทีให้เมื่อเทิงทีหน้าเห็นบ่
ครับ
ค่ะปู่
เมื่อเทิงทีให้ทีหน้าได้ไปอาศัยทีเขาอยู่ไปขออยู่น้ำขางทางอืมเป็นจังไรลูกมาดูดังดูดีว่าบัด
บ่มาแล้วปู่
บ่มาเลยน่ารักพ่อฉะนั้นย่าถลำหนึ่งจำไว้แล้วลูกเด้อ
ครับ
ในเมื่อพ่อแม่สอนบ่ได้อย่าให้ทำเร็วทำเราหยุดหยุดการกระทำเด็ดขาดอีนางนักร้องจำไว้นะอืมเพราะฉะนั้นอืมให้มันทุกข์ไปเลยอืมมันบ่มักดีให้มันเทของมันไปอืมกรรมที่เราถนอมกรรมเองอะไรเขาไม่ได้ลงโทษอืมกรรมของเขาถือลงโทษเขาเองเข้าใจไหมเออจะเป็นเดือดเป็นร้อนอืมเขาถือเก็บกับเรื่องของเขาเขาถือปวดเรื่องของเขาเขาถือห้อนถือห้องเรื่องของเขาเขาทำเองคือไปชวนไปต่างอีนังกระดอกกระเบียชวนต่างไปแล้วมันดีขึ้นบ่อืมเห็นมาแล้วตัวแม่บอก
ค่ะปู่
ครับ
เออการอภัยให้คนบ่ได้อภัยแล้วอภัยเรานะอืมบ่หูจักทั้งมืออื่นนางบ่หูจักทั้งมืออื่นอืมคือเฮ็ดให้เจ้าของเกินตายพุ่นว่า
ครับ
พ่อแม่ก็ได้สมควรคือแล้วลูกเด้อ
ครับ
สมควรมือสติปัญญาผู้ใดก็ได้อืมเกิดมาใช่ชาติคือคือหวังตายคือให้เขาเอาไปเผาคือคือหวังว่าให้โลกเขาฉันเชิญว่าได้สร้างความดีได้บ่อืมตายไปเออการเงินคือบานก็คือเอาลงตะหมอนรกอย่างเดียวว่ะถือว่ามึงไร่คือหมองสูงหมองต่ำบ่ถือได้ตกแต่คุ้มเอาไว้กี่ห้องหาพอหาแม่ห้องความข้ามหาปูชอยผู้ขาได้บ่มีไผชอยได้หมดจากภพภูมิมนุษย์ไม่มีใครช่วยได้ไปตามกฎแห่งกรรมทุกคนคนเราเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจไหมเออไม่สามารถบรรลุได้เพราะว่าเราไม่ได้เรียนเราไม่ได้ปฏิบัติตัวไงอืมเราก็เวียนว่ายตายเกิดอย่างเดิมเออเป็นหมูเป็นม้าเป็นกาเป็นปลาไก่เป็นงัวเป็นควายให้เขาตีเขาขาอืมมันเป็นจังไงด้วยการกระทำตอนเฮาเป็นมนุษย์นี่แหละไม่เมื่อเฮาเป็นมนุษย์อืมเฮาไม่สมองท้องแขนท้องขาท้องหูท้องตาให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้เอาตัวอย่างที่ดีมาปฏิบัติเออใช้ในกิจวัตรประจำวันอืมโรงเรียนเขามีสอนคนเขาว่ามีสอนควายอืมจงจำไว้ในเมื่อเฮาเกิดเป็นคนเฮารู้แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เฮาหูกว่างัวกว่าควายคนเด้อเฮาหูกว่าหมูกว่าหมาคนเด้อเฮาสามารถเบาได้เฮาสามารถสร้างได้นะเพียงแต่ว่าเฮาคือเฮ็ดบ่แม่นบ่อืมเพราะฉะนั้นอืม ให้สติปัญญาเกิดแล้วลูกเด้ออืมบ่แม่นพอหายนะพอสอนนะ สอนให้หูจักฟื้นตัวเองสอนให้ใช้สติปัญญาตัวเองอืมว่ามันไปหมกมุ่นอยู่หม่องเก่าว่ามันบ่พัฒนาสมองอืม ทำแล้วทำเราอยู่ห่ะอืมชื่อแล้วชื่อเบอร์คือกัน ผู้จักว่ามันบ่ถือไปชื่ออีหยังมากมากกระดอกกระเดีย ชื่อพ่อดูได้ค่ะตัว เฮียนกับมือบ้านกับมือรถกับมือแล้ว เดือดร้อนอีหยังมากมายเออ อืม เนาะ
จ้ะปู่ <chuckles>
ไม่ใช่อยากได้อยากได้ว่าคือเห็นผลเสียบ่ งามเสียมามาโอเอามาตรงหน้าตรงหลังอืม อีพอร่ำเอียงอีพอจังทันอีพอจังคือ เออบาปบุญคุณโทษเคยคิดได้บ่ จิตเจ้าของน่ะพัฒนาบ่ บนถึงท่านน่ะเฮ็ดมาไป สอนจังไดก็บ่ฟังสอนจังไดก็บ่จำมีเงินหลงละเลิกมีเท่าไหร่คือมดคือนั่งนกแก่นแว่นคือกัน เออข้างพอบ่ดัดถึงกะคุณรัก ขายหมดทุกอย่างคุณรักอืม มานั่งกอจอบ่ะอืม ใช่ว่าเป็นประโยชน์งามมือว่าเอื้อเงินกูเฟ้อ กูเฟ้อสักอย่างพวกนี้ว่ามันธรรมดาเด้ออืม